ผมมามาคอนเทล วันนี้เราจะมาเล่น map Forsaken ซึ่งผมได้ฟาร์มไปแล้วแต่ผมไม่ได้อัดคลิปตอนฟาร์ม ผมก็เลยได้ 007 มา ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ผมแค่มาเล่นเฉยๆโอ้ตายนี้เจอ slasher ก็อาจจะเดินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
โอ้ไม่มันมาแล้ว เดี๋ยวผมขอปรับเป็นการค้นหาเส้นทางก่อนแล้วกันครับ ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ อาจจะมีตายบ่อย แต่ผมก็จะเล่นเท่าที่ผมเล่นได้นะครับ เมื่อกี้ slasher ใช่ไหม ผม ที่จริงผมก็เล่นมานานมากๆแล้วครับ แต่ว่า โอ้ไม่มันมาแล้ว โอ้ไม่มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โอเคมันไปแล้ว มันไปแล้ว ผมว่าไปอีกฟากหนึ่งก่อนดีกว่า ก่อนที่จะตายเร็วกว่านี้ โอเคมาแล้ว ปั่นไฟหน้าที่ของเรา มันจะมีแชนอยู่ในตี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราทำหน้าที่ก่อน ปั่นไฟ ทุกคนมีตัวอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นยอดสะสมนะครับ ล่าสุดผมตอนนี้ก็น่าจะมีเป็น 007N7 แล้วก็ ตัวละครเริ่มต้นอีก3ตัวที่เขาให้มา
แล้วก็มีฆาตกรเป็น
จอห์นโดนะครับ มีฆาตกรเป็นจอห์นโด
กับ slasher นี่คือจอห์นโดอันนี้ก็เล่นมานานแล้วแหละในราคา 1,000 บาท
ถ้าใครเห็นผมเล่น007N7 ไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาเล่นแปลว่าผมเพิ่งจะเล่นนะครับ ไม่ต้องซีเรียส โอ้ไม่มันมาแล้ว มันมาแล้ว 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 ผมไปแล้ว มันมา ผมก็ไป ตอนนี้ ผมขอ มุ่นร่างผมตายแล้ว ผมอาจจะเดินไปเดินมาบ่อยนะครับ เพราะว่าผมปั่นไฟไม่ค่อยเก่ง แล้วก็โทรศัพท์ผมก็ไม่ได้ลื่น ผมค่อนข้างจะลื่นโอ๊ย มาจากไหนวะ มาจากไหนวะ คนนี้เขาน่าจะเพิ่งเล่นนะ เขาที่เล่นเป็น slasher ครั้งนี้ อีก40วิเราจะชนะแล้วครับ เป็นสวัสดิ์แล้วกัน เมื่อกี้จากที่ดูแล้ว 007N เอ้ย มันน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ คนยังไม่เคยใช้โหมดหนึ่งของ 007N7 ก็คือโหมด control โอเคจบเกมแล้ว
ชนะแล้ว
ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย